ตอนนี้เตาตั้ง200ลิตรนะครับ ตอนนี้ติดแล้วนะครับ ไม่ต้องให้ ไฟเพิ่มนะครับ ปล่อยนะครับ ปล่อยไว้อย่างนี้เลยครับ ตอนนี้นะครับ เตาหมายเลข2ของเรานะครับ เป็นควันฟ้าใสนะครับ แสดงว่าเราต้องปิด เตาได้แล้วนะครับ เป็น เห็นไหมเอ่ย นี่ครับ จะเป็นไอลอยๆไอลอยๆนะครับ ตรงปากปล่องนะครับ วิธีปิดเตาไม่ยากครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายตรงนี้นานๆนะครับ ให้สังเกตกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราต้องเตรียมผ้านะครับ แบบนี้นะครับ ข้างในนี้เป็น ดินกับทรายนะครับ เดี๋ยวเราไปจุ่มน้ำจะปิดปากปล่องด้านบนนะครับ พอสังเกตเห็นกันหรือเปล่าครับ จากนั้นนะครับ เห็นข้างล่างไหมครับ <coughs> ว่างๆ เดี๋ยวเราจะเอา ทรายที่อยู่รอบๆเตานะครับ กบแล้วก็ใช้ อิฐบล็อกนะครับก้อนหนึ่งปิดที่ปากตรงนี้นะครับ นี่ครับเสร็จแล้ว การปิดเตาครับ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ คืนนึงครับตอนเช้าค่อยมาเปิด โอเคครับตอนนี้เหลืออีก เตาหนึ่งนะครับ บางคนอาจจะสงสัยทำไมเตานี้จุดก่อนกับเตานี้จุดทีหลังทำไม เสร็จไม่พร้อมกัน แล้วแต่ไม้นะครับ ไม้ที่อยู่ในเตา แล้วก็อยู่ที่รูอากาศ ด้านล่างด้วยนะครับ ว่าของตัวนี้มัน ไม่กว้างพอเหมือน ตัวนั้นทำให้เผาไหม้ต่างกัน โอเคครับ เดี๋ยวติดตามต่อตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเตากันนะครับ เตาตั้งที่เราเผาไปแล้วนะครับ ต่อจากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่เราจะได้ <coughs> ถ่านนะครับ อันนี้เป็นเตา เบอร์2นะครับก็ติดตามดูจาก ตอนนี้แล้วครับ และสังเกตได้ว่าเราเผา เสร็จนะครับ นี่นะครับ มันจะกรอบครับ อันนี้เป็นเปลือกครับ เปลือกนี้เปลือกไม้นี่เก็บไว้ใช้ได้ต่อนะครับอย่าทิ้งนะครับ เผาเสร็จ เราจะไปทำถ่านอัดแท่งได้ นี่ครับ ในถ่าน นี่หักมาเป็นก้อน นี่ครับเตาเบอร์2สังเกตได้ว่าไม้จะยุบลงไปนะครับ ที่สาเหตุที่ไม้ยุบลงไปคือ เราเอาความชื้นจากเนื้อไม้ออกครับ จะแห้งเป็นอย่างนี้ ถ้าใครได้ติดตามตอนแรกนะครับ ผมจะใส่ไม้เต็มถังเลย นี่ครับเผาเสร็จจะเป็นอย่างนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเตาเบอร์1กันนะครับ นี่ครับ จากที่เราเผา ถ้าใครติดตามดู ช่วงแรกเหมือนกันนะครับเตา นี้นะครับ ผมใส่ไม้เต็มเลยแบบไม่เรียง อันนี้แบบเรียงนะครับ ข้อสังเกต จะแตกต่างกันว่าถ้าเราเรียงไม้ครับ เรียงเป็นแบบสวยๆหน่อยนะครับเราจะใส่ไม้ได้เยอะขึ้นอันนี้เราใส่แบบชิวๆนะครับแบบ ไม่คิดเยอะใส่ไปเลยมีไม้ก็ใส่ไปเลยจะได้ถ่านประมาณนี้นะครับเดี๋ยว นี่ครับถ่านเดี๋ยวเราคอยดูว่ามันใส่ไหม ครับก็ นี่ครับ นี่ครับการเผาถ่านจากนั้นเราก็ยก เตาขึ้น นี่ครับจากนั้นเราก็ไปเทครับ นี่ครับถ่าน หนึ่งเตานี่เราเผาได้ครับนี่ได้ถ่าน ประมาณนี้ครับกองหนึ่ง โอเคครับ อย่าลืมนะครับฝากติดตาม channel ผมด้วยนะครับ อันนี้เป็นการจบ ที่สุดการเผาถ่านของเตาตั้งนะครับ200 ลิตรโอเคครับ ฝากติดตาม subscribe channel ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ